สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับคลิปนี้เจอกันกับแนวทางในรอบดึกนะครับก็จะเป็นลาวกาชาดดาวโจนส์ VIP แล้วก็ดาวโจนส์สตาร์นะครับค่ำคืนนี้หุ้นดาวโจนส์นั้นปิดเสาร์อาทิตย์นะครับ แนวทางเมื่อคืนนี้ท่านใดที่ติดตามลาวกาชาดเนาะแอดยินดีด้วยนะครับพี่ๆเมื่อคืนนี้ถือว่าปังๆกันเลยนะครับเพราะมาตัวเน้นตัวเจาะเนาะ ให้ 5 กับ 1 นะครับผลที่ออก 06157 ใครเอา 1 ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่ 1661 เน้นๆนะครับ ใครเอา 5 ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่ 57 นะครับเน้น 56 ให้ 58 เนาะมา 57 ซะงั้นนะครับ ดาวโจนส์ VIP ให้ 0 กับ 6 ผลที่ออก 203 กับ 57 6 ไม่มาเนาะใครเอา 0 ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่ 03 นะครับ หุ้นดาวโจนส์นะครับให้ 7 กับ 9 ผลที่ออก 608 กับ 35 นะครับ รอบนี้หลุดไปเนาะเมื่อคืนนี้ 5 ไหลนะครับ 57 57 แล้วก็ 35 นะครับในรอบดึก ส่วนแนวทางค่ำคืนวัน ที่ 15 นะครับ ก่อนไปรับชมนะครับฝากคำเตือนทุกท่านแนวทางตัวเลขนะครับแอดทำจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังชื่นชอบแนวทางตัวเลขแล้วค่อยนำไปเสี่ยงโชคนะครับ ลาวกาชาดนะครับคืนนี้ให้ไปที่เลข 0 กับเลข 6 เนาะ เมื่อคืนนี้มา 61 นะครับวันนี้ก็ยังให้ 6 อยู่ 60 65 67 01 05 07 3 ตัว 065 นะครับ วันนี้ขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะอีกนะครับพี่เนาะเมื่อคืนนี้มาในตัวเจาะ ส่วนดาวโจนส์ VIP ให้ไปที่เลข 2 กับเลข 8 รูดไปที่ เลข 8 80 83 87 20 23 27 3 ตัวให้ไปที่ 287 นะครับ ส่วนดาวโจนส์สตาร์นะครับคืนนี้ ผมให้ไปที่เลข 9 กับเลข 5 นะครับ รูดไปที่ เลข 5 50 51 52 90 91 99นะครับ3ตัวให้ไป951นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับลาวกาชาดดาวโจนส์ VIP แล้วก็ดาวโจนส์สตาร์นะครับค่ำคืนนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีเฮงๆปังๆนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ